2 มกราคม 2569
วันนี้ เรามาดูแปลงมะเขือเทศกันว่าเป็นยังไงบ้าง มะเขือเทศที่ละออฟาร์มปลูกในโรงเรือนปิดนะ แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือ ดกมาก ดกเลย ดกจริงๆ เป็นมะเขือเทศพันธุ์ราชินีนะ ออกดก ดกจนมาเก็บกันเองได้อะคือถ้าใครอยากจะมาเก็บมะเขือเทศ หรือพาลูกพาหลานมาเที่ยวในเมืองแล้วอะอยากจะพามาสัมผัสเกี่ยวกับเกษตรอะนะมาได้เลยนะที่ละออฟาร์มมาเก็บมะเขือเทศกัน แต่เมลอนน่ะหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศที่เราปลูกเป็นพันธุ์ราชินีนะ ปลูกบนดิน แล้วก็ กางมุ้งบนหลังคาแบบนี้ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะ ดูเสียก่อนดกขนาดนี้ มากมายเลยนะ ดกมากถึงมากที่สุด แล้วก็เป็นผู้ต้น ค่อนข้างสมบูรณ์แหละ แล้วก็เราจะมีมะเขือเทศที่เป็นสายพันธุ์ของอเมริกานะ พี่สาวเขาเอาเม็ดมาจากอเมริกาเป็นหอต้นเขา ไม่ได้โตมากนะ แต่ว่ากิ่งก้านเขาอะ ใหญ่โตผิดปกติ ผิดรูปผิดร่างมะเขือเทศทั่วไป ใบก็โต ใบโตมากดูดิ บางใบใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือเลยเห็นไหม นี่เป็นพวกๆอย่างนี้ก็มี เห็นเพื่อนบอกว่าช่วงนี้ช่วงมะเขือเทศเขาจะราคาถูกอะ ก็ไม่รู้นะ นี่น่ารักมากเลยดูดิ มาเก็บกันได้ ตอนนี้ มีมะเขือเทศสองสายพันธุ์ ก็คือสายพันธุ์ ราชินีแบบนี้ลูกไม่โตมาก กับอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็จะเป็นมะเขือเทศ พันธุ์ที่ได้ต้นได้เมล็ดมาจากอเมริกา แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือสายพันธุ์อะไรนะ ลูกเขาก็จะ อย่างนี้เลย เห็นนะ เนี่ยกิ่งเขามาแล้วมีลูก พอมีลูกแล้วอะออกมาเขาก็ยังแตกแขนงออกมาอีก งงกับการเจริญเติบโตของเขาจริงๆว่าตกลงเป็นลูก ช่อดอกหรือเป็นกิ่งแน่เพราะเขาออกลูกแบบเนี้ย ออกมาปุ๊บเห็นไหมนี่ เป็นกิ่งออกมา แล้วก็ออกมาเป็นแตกมาเป็นกิ่ง กิ่งก็มีดอกอีกแล้ว ก็เป็นมะเขือเทศ แปลกๆ แล้วก็ลูกกลมๆ เห็นลูกเบ้อเร่อเลยนะ แต่ยังไม่แดงอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เมื่อวานซืนนี้อีกแปลงหนึ่งเนี่ยปลูกก่อนหน้านี้ มันก็ ไม่หวานเท่าไหร่นะ ทั้งที่เขาใช้ชื่อว่าสวีท ก็มาดูได้นะที่ละออฟาร์ม
จะมาดูหรือมาเที่ยวก็ได้นะ ที่ละออฟาร์ม